เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไปอวยพร ปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ความรู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะปกติก็ บอกรักเฉยๆไม่ได้หอมแก้มค่ะ ก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าสิ่งไหน
สำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ สำหรับ เรื่องไม่ดีหรือว่าสุขภาพที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปในปีก่อนนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูมาแล้วก็ เข้าใจแล้วก็ส่งเสริมในทุกๆเรื่องค่ะ ก็รักคุณพ่อคุณแม่มากค่ะ
อ๋อจังเลย อ๋อ ชื่นใจชื่นใจ อ่ะเอามา
อ่าก็ขออวยพรให้ลูก ประสบความสำเร็จตั้งใจเล่าเรียน และก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุขสมหวัง ความตั้งใจต่างๆ ก็ให้สมหวังตลอดปี ห้าเจ็ด นะลูกนะ
อ่าแม่อ่าแม่ขออวยพรให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
เรียนให้ ประสบ
จะยิ่งใหญ่
เนื่องจากลูกมาสวัสดีปีใหม่ ปีนี้ลูกเขาก็โตขึ้น ได้เรียนระดับอุดมศึกษา พ่อก็มีความภาคภูมิใจ เกี่ยวกับ การ ประพฤติปฏิบัติของลูกสาวนะครับ ที่ได้ เข้าสถานศึกษาแห่งนี้แล้วก็มี ระเบียบและก็มีรู้จัก การใช้ชีวิต ที่มีกฎมีเกณฑ์สำหรับในปีใหม่ปีนี้ ก็ขอให้ลูกพัฒนาการ ทั้งด้าน การเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม โดยเฉพาะ การหอมแก้มพ่อแม่นะไม่เคยทำก็ก็ทำ แล้วเขาก็ได้ปฏิบัติ ตามที่ได้ฝึกได้ฝนจากสถาบันการศึกษาในระดับนี้ ก็ขอให้ ลูกได้ เล่าเรียนแล้วก็ศึกษาทั้งด้านต่างๆ จากสถาบันทั้งเรื่องการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกัน เพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม
ค่าพอ
เป็นวันปีใหม่นี้ก็ รู้สึกดีใจ ภูมิใจที่ ลูกสาวมาหอมแก้ม มาสวัสดีปีใหม่ ดีใจ และอบอุ่น ขอขอบคุณสถาบัน ที่ทำให้ ลูกสาวมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ขอสวัสดี
ฉันได้จากเธอ
ค่ะสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ภูมิใจที่ตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองควรจะต้องทำแล้วก็อยากจะทำมานานแล้วเหมือนกัน แต่มันติดอยู่ที่ว่าเราก็โตแล้วก็เขินไม่กล้าที่จะทำนะคะ ก็อยากจะขอบคุณกิจกรรมนี้มากๆเลย เพราะว่า อ่าได้ทำในสิ่งที่ลูกทุกคนควรจะต้องทำกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้